นี่นะถ้าพี่อะไรนะแบบถ้าพี่มาก่อนยี่สิบห้า
ได้เลย เดี๋ยวค่อยว่าดีกว่าอุ้ยเจอแล้วเครื่อง
เปิดแอร์ก่อน
โอ
อย่าไปเล่นเลย้พี่แมวมันหยิงพี่
เย่
เออแมวหญิงพี่ไม่ยอมให้หนูจับเลยซ้ำมันจับได้จับ <laughs> จับมากัน
ใช่เหรอ มันตะปบเลยเหรอถ้ามันจับอ่ะ
มันอยู่หลังบ้านเล็กนะพี่
ไม่กัดไม่กัดค่ะมันจะ
อิ่ว
แต่หน้ามันน่ารักมากๆเลยตามันโตโต
มันจะ มันจะขู่ เนี่ยไอตัวที่มันสวกอะเพิ่นทายสูงไอเอลพอไอตัวที่ใส่บดีอะ
อืม อ๋อไอตัวที่เป็นเนี่ยมันหมุนน่ะนะ
อีตัวสีเทาเนี่ย
เออตัวที่เป็นเนี่ยมันหมุนนั่นนะกะ
เออ
ที่บีบคอมันแล้วมันก็ตีใจไปเลยอ่ะ
บีบคอ อย่างอื่นบีบคอแมวแมวติดใจพี่หนูจับดีๆไม่ชอบ หวีหนู
เออบีบคอบีบสองมือเลยป่ะแบบเอ้ย
มีสองมือน่าจะโดนคนในนั้นรุมประชาทัณฑ์ค่ะพี่
เออ หรือว่าชาชัน
เฮ้ย
ผีจูออ
แบบ
คือ
นนะ
ทาส
สัญลักษณ์เราอะพี่
ทาสแมวทาสแมวนี่แบบกระทืบเลย
เออ แล้วเขาหมุนทำแมวหมุนเขาก็มองอย่างนี้แบบนี้เกรงใจเลยเนี่ย
เกรงใจแต่แต่เต็มเต็มที่แล้วนะ
อืม
มุนมือหกไปยุดได้นะเต็มเต็มใจ
เออแต่ที่พี่ โดโดที่พี่แบบดูสลับกันนะไอไอหูเฮ้ยเชี่ยวพ่อมึงตกใจสัตว์ยะ
บอกแล้วว่าผีจูออนนะ
เฮ้ย ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่เคยอุ้ยเชี่ยแม่งสัตว์แม่งน่ากลัวจังวะ
<laughs> มัน
ทำไมมันหลอนอย่างงี้วะอ้ายยะ
มันจะโผล่มาจากทีวี ดูดีๆว่ามีทีวีอยู่แถว
พี่ไม่เคยเจอใช่ไหม
อุ้ยเชี่ยแม่งเท้าไม่
นั้นไหม
พี่ต้องเอาซีดีออกก่อน
ติดพื้นด้วยเย็ดแม่ อุ้ยอะไรอะ
พี่ต้องเอาซีดีออกก่อนนะเวลาจะเข้าเครื่องถ้ามันอยู่ใกล้อ่ะ
อุ้ยเชี่ย ชิบหายชิบหายแล้วเออเยอะเยอะเฮ้ยจะ
อ๋อไม่เคยเจอตัวนี้
ไม่เคย
เออมันคือผีจูออนมันจะไม่มีเสียงหัวใจถ้ามันหายตัวอยู่อะ
เอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งโคตรน่ากลัวแม่งลอยมา
jump scare พี่ jump scare
ผมจะบอกให้นะต่อให้ผมเจอตัวไหนก็ตามผมก็ตกใจอยู่ดีแหละไม่ไม่รู้
มีใครไปช่วยพี่ไหมจ๊ะ
โดยเฉพาะหมูอ่ะหมูแม่งน่ากลัวมั้ง
เครื่องหนูจะเสร็จแล้ว หนูจะเป็นจูออนคนที่สองไปหาโอ้ยเชี่ย
ดูอยู่ใกล้ปะ
โอ้มีล็อกเครื่องนะพี่มีล็อกเครื่องมีล็อกเครื่อง
อ่างั้นพี่ไม่ปล่อยเครื่องนะ
อืมไม่ต้องปล่อยเดี๋ยวหนูไปเองหนูไปเองหนูปล่อยงอกละมีล็อกเครื่องหนูเมื่อกี้หนูกด trigger พลาดอะแล้วมันรูปแล้วมันก็ล็อกเครื่องเลย
โอ๊ยอ๋อเขาเอา
เออไป
perk เข้ามา
มัน perk ไปเลยใช่ไหมพี่ไอ้ล็อกเครื่องเนี่ย
โดใกล้ถึงยัง
ถึงแล้ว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 
โดโดมาช่วยพี่ใช่ป่ะโอเค
โอเค
เย
หนีไปหนีไปห่นีไปหนีไปหนีไปหนีไป
ผมอยากจะบอกว่าใครเดินมาเมื่อกี้ว่าเครื่องเครื่องนั้นที่ผมซ่อมอ่ะมันใกล้เต็มแล้ว
เห็นเงาแดงๆนะผีผีอยู่ผีอยู่ผีกำลังมาตะขอพี่ไปไปหนูมี perk อะไรไม่รู้ที่มันเห็นผีได้อะ
ตาดำเหรอ
เงาแดงๆเอามี perk อะไรไม่รู้พี่
โอ๊ยตกใจ
ใจเย็น
หนูจับงานหนูไม่รู้ชื่อ
ผมเอง
perk หนู
แล้วโอ๊ยกด skill check พลาด
เอาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยจะ มันจะได้
ไหนล่ะ
เร็ว
อยู่แล้ว
หยุดสิ
โทษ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 
ไม่เป็นไรพี่ หนูไปล้างทีวงทีวีอะ สีแดงเนาะ
บิงฮิลบายขอโทษนะครับ
อืม อะไรจ้า
ไอโดโดนโมลินั่นน่ะเอารีบเอาวิดีโอไปใส่เลย
หนูใส่แล้วใส่แล้วพี่นี่ไงหนูวิ่งไปหาวิดีโอแล้วพี่
เอ็ม
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยหนูเห็นมันยืนเห็นมันยืนเห็นมันยืน
มันจะมันจะ
มันไปแล้วไปบ้านเล็กไหมไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
ถ้า ถ้า กรอบสีขาวๆเต็มอ่ะใกล้เหมือนของโดอ่ะ มันจะกลายเป็นสีแดง แล้วมันจะโมลิได้
โอเคแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะโมลิได้เลย
อุ้ยเชี่ยจริงเหรอ
มันมาที่แมทที่เครื่องเสร็จเมื่อกี้
โอ้หนูมาซ้ำเครื่องเดิมแล้วหนูมาซ้ำเครื่องเดิมแล้ว
เฮ้ยเหี้ยอย่าไม่ทำไมมันน่ากลัวจังวะไอ้เชี่ยตัวพ่อมึงเอาไปสัตว์มึงเต็มหน้าเลยเชี่ยมึงโดนกูแน่
<laughs>
เอเวลาตกใจน่ารักมากเลย
อย่า เชี่ยมันน่ากลัวมันแหละมันลอยเฮ้ย
ไม่ได้ ก่อนเลยเนาะ
ว่าผมผมไม่อันนี้แบบนี้นะ
อย่า ตัวกู
มันมีกระเทยกัน
เชี่ยมันเป็น เป็นอะไรกับคนแก่วะไอ้เชี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่สัตว์ระวัง
อยู่กับเรา
ก็โอเคเลย
โอ้ยอย่ามันทำไมมันน่ากลัวจังวะ
อยู่กับตัว
เอานี่ไป ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชั่วหลบนี่เฮ้ยกูจุกได้ไงวะเนี่ย
ไม่ชัด
มันเสียงภาคมันมันจังวะ
เอาเลย
เดี๋ยวขอเปิดกล่องแล้ว
เออไปแล้วไปแล้ว พอพอเลิกตามกูได้แล้วเฮ้ยมึงเอาจริงเหอะมึงมึงจะตามกูจริง พอแล้วพอเหอะโอ้แม่งมาได้
เอาเล่นได้พี่
ทำอะไรมาดิมาดิมาดิเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยทำอะไรทำอะไรพี่อุ้ยแม่ง ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยยา ไปไหนของกูวะเนี่ย เฮ้ย
เขาวาร์ปนะโดเสียงแบบเนี้ย ไม่รู้มาทางไหน
ได้ได้พี่ ออกกันไหม
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไม่ต้องเลยนี่กูสตันต่อมัน
เขาอยู่กับพี่โนเอลไม่ใช่เหรอพี่เอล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 
ไอ้มันจะตามพี่ ไอ้ยา พอแล้ว พอไม่เอา เฮ้ยผมเอาจริงเหรอโอ้เชี่ย
ไอโด
โอ้พี่พี่พี่ขอโทษค่ะ
เอ้ยอย่าโอ้
กดติดแล้วนะพี่อันที่สามกดไม่ติดขอโทษพี่ยื้อไปนิดนึงมันรัวมาก
อุ้ยเชี่ยทำอะไร
เขาไล่อยู่ป่ะเนี่ยพี่
ได้อยู่ปั่นเลยโดเครื่องนั้นไม่มี skill check ละ
ชอบพี่มากรู้สึกไอ้พี่ไปหยุดเลย เอ้ยมึง มึงเลิกมาหาคนแก่แล้ว
มันไล่พี่อยู่ใช่ไหม
มีคนโดนดึงหลัง
ผมผมขอโทษนะทุกคนผมใช้ใช้ไม้คุ้มมากเลยเอ้ยเอ้าซ่อมกันได้แล้วเหรอเชี่ย
ใช่ใช่หนูเอา อุ้ยหนูเอาวิดีโอออกแล้วนึงหนูอันโดนอันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอร้องละ
อย่าให้เขาเจอนะโด
ชิบหายแล้ววิดีโอมันมีด้วยพี่ นั่นแหละสิพี่หนูไม่ได้เปิดประตูนะ
ใครก็ได้มาช่วยผมหน่อย
หนูไปช่วยพี่ไม่ได้พี่หนูจะโดนโมลี่ตาย
เพื่อนอยู่ไหนครับอีกคน้อ่ะผมผมเปิดประตูอยู่ขวาตะขอ
โอ สีแดง
โอ้ยดูดิมันเฝ้าพี่เลยมันจะแบบมันจะเอาพี่ให้ได้เหี้ยเอ้ย
ขวา
เขามีโนวันนะแบบเนี้ย
อย่า
มีมีเหรอพี่
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องช่วยผมก็ได้นะอุ้ย
โอ้หนูลืม
เดี๋ยวลองช่วยดูก่อน
ลองลองดูก่อนกันได้พี่เอ็นหนูมาเปิดประตูฝั่งอันนี้แล้วกัน
เอ้าเอ้าทำไมไม่ติดวะ
อุ้ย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  เก้าเก้า
อ้าวมีแทง
ไป
แล้วเหรอพี่
หลังปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ผมผมมีผมมี recovery อยู่ผมมี recovery
โทษโทษโทษพี่เก้าเก้าแล้วเหรอเนี่ยชิบหายละหนูไป <laughs> มาเลย
เดี๋ยวรอไว้ให้ทางนั้นอะ
พี่เล็กหนูทำอะไรไม่ได้เลยหนูต้องไปหาพี่บีใช่ไหมพี่
เขากลับไปอุ้มแล้วอ่ะ
เอออย่าอุ้มอย่าอุ้มไม่เอา
ไม่ทันแล้ว
ไม่อุ้มอยู่อยู่เพื่อนอยู่พี่
เออ มา
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรดีเลย
ไม่นะประตูประตูที่พี่เล็กเปิดทิ้งไว้เปิดแล้วนะคะพี่โทษโทษพี่หนูไม่คิดว่ามันเก้าเก้าแล้ว เพื่อนมันไล่ให้หนูออกประตูแล้วอะพี่ มันชี้หนูเรื่อยๆเลยเพื่อนอะ
เว้ยแต่ด่านนี้จูโคตรมันเลย ชอบมาก
โดน อยากอยากเห็นโดนโมลี่จัง
ไอ้ไม่มีใครเปิดประตูนี้เลยอะไรครับเนี่ย
นี่หนูรออยู่ประตูอยู่พี่
อืม
มันมาทางหนูมาทางหนู
ออกไปเลย
เออ มันมาทางหนูมาทางหนู ไปหาพี่แล้วนะ
โดหนีได้ยังอ๋อโดหนีได้แล้ว
ดีแล้วดีแล้วหนูกลัวโดนโมลี่อ่ะถ้าล้มปุ๊บมันโมลี่ได้เลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ใช่ของโดโมริได้
นั่นแหละก็เลยออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเสมอ
มันซาโตโกะมันน่ากลัว
จังหวะนี้หาหลุมหรือเปล่า <laughs> ไม่หา
เขาปล่อยออก
อืมได้มาแล้วหนึ่งขีด เหลืออีกสี่ขีด หรือเปล่าสี่ภาษาไม่รู้
อุ้ย
เสียบินเหรอ
เออไม่ไม่ตีนี่จะเอาขันฉันว่าฉันฉันแปล